ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่566เมเดลีนพยักหน้าเบาๆแล้วเดินเข้าไปในครัว คาเลนและอีวอนมองหน้ากันก่อนจะยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย ป้าคาเลนดูเธอสิเธออ่อนน้อมถ่อมต่อมตอนมากถ้าไม่ใช่เพราะพี่เจเรมี่ปกป้องเธออยู่เธอก็เป็นได้แค่เศษขยะ คือถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่เจเรมี่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเข้ามาในบ้านนี้เด็ดขาดคาเลนเยาะเย้ยรอดูได้เลยสิ่งที่น่าสนใจกำลังจะเกิดขึ้น คาเลนพูดแล้วเดินเข้าไปในครัวเมื่อเธอเห็นเมเดลีนยุ่งกับการเตรียมการเธอก็พูดเร่งออกมาเร็วเข้าอยากให้ฉันหิวตายหรือไงนี่เหรอที่เธอจะมาเป็นลูกสะใภ้ของฉันเธอยืดยาดมากฉันละสงสัยว่าทำไมเจเรมี่ถึงอยากแต่งงานกับเศษขยะอย่างเธอนัก ทั้งหมดเป็นเพราะผู้หญิงหน้าไม่อายคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนเตียงของพี่เจเรมี่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นต่อให้ขอทานข้างถนนก็ไม่ต้องการผู้หญิงอย่างเธออีวอนพูดอย่างประชดประชัน ถึงอย่างนั้นเมเดลีนก็ทำเหมือนว่าเธอไม่ได้ยินเสียงของพวกเขาและทำหน้าที่ของเธอต่อไป ประมาณ10 นาทีต่อมาเธอก็ทำอาหารเช้าเสร็จตามความปรารถนาของคาเลน หลังจากที่เธอนั่งลงบนโต๊ะอาหารเธอก็เริ่มสร้างปัญหาอีกครั้ง เธอใช้ส้อมและมีดหั่นไข่เป็นชิ้นๆนี่มันไข่อะไรเนี่ยเธอทำอะไรของเธอฉันบอกว่าฉันต้องการไข่ยางมะตูมเธอไม่ได้ยินเหรอแล้วทำไมวัฟเฟิลถึงไม่ขนาดนี้เธอไม่รู้หรือไงว่าฉันไม่กินอาหารไหม้มันจะทำให้เป็นมะเร็งเธอจะฆ่าฉันหรือไง เมเดลินยิ้มและอธิบายอย่างอดทนคุณแม่คะไข่นี้คือไข่ยางมะตูมและสิ่งที่อยู่บนวัฟเฟิลคือแยมบลูเบอรี่ค่ะมันไม่ได้ไม่นะคะฉันทำทุกอย่างตามความต้องการของคุณเลย เธอเรียกใครว่าคุณแม่ใครคือแม่ของเธอเธอคิดว่าเธอมีคุณสมบัติดีพอที่จะเป็นลูกสะใภ้ของฉันงั้นเหรอคาเลนโยนมีดและส้อมลงบนโต๊ะ เมื่ออีวอนเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวเธอจึงพูดขึ้นพูดสิหูหนวกหรือไงคุณป้าคาเลนสั่งนมแพะให้ฉันไม่ใช่นมวัวทำไมเธอยังเอานมวัวมาให้ฉันอีกเธอไม่รู้เหรอว่าฉันแพ้นมวัวเธออยากให้โรคภูมิแพ้ฉันขึ้นหรือไงเธอมันสารเลว เมเดลีนขมวดคิ้วนี่คือนมแพะนะ ถ้าอีวอนบอกว่ามันคือนมวัวมันก็คือนมวัวคาเลนยื่นมือออกมาหยิบแก้วทันใดนั้นเธอเขวี้ยงมันใส่เท้าของเมเดลีน เพลงเสียงแก้วแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยของเหลวสีขาวไหลทะลักไปทั่วพื้น เมเดลีนหรี่ตาลงขณะที่เธอมองดูเศษแก้วที่เท้าของเธออย่างสิ้นหวัง คาเลนยกแขนก็ดอกอย่างเย่อหยิ่งเมื่อเห็นว่าเมเดลีนตกใจกับความเกรี้ยวกราดอย่างกระทันหันของเธอเอาละในเมื่อเธอบอกว่าเป็นนมแพะก็พิสูจน์ให้ฉันดูด้วยการเลียนมที่หกบนพื้นให้หมดสิ โอ้คุณป้าคาเลนคะดูเธอสิคุณป้าคิดว่าเธอจะฟ้องพี่เจเรมี่ว่าเรารังแกเธอไหมคะ คือเธอมันเป็นแค่เศษขยะจริงๆบอกเขาสิเธอคิดว่าฉันกลัวเธอเหรอคาเลนเริ่มแสดงท่าทีไร้กาจออกมา อีวอนยิ้มกว้างขึ้นและมองไปที่เมเดลีนด้วยสายตาเยาะเย้ยเธอไม่ได้ยินคุณป้าบอกเหรอเมเดลีนเธอบอกว่ามันคือนมแพะนี่รีบไปเลียมันเพื่อพิสูจน์ให้ฉันและคุณป้าเห็นสิ หลังจากที่อีวอนพูดแบบนั้นเมเดลีนก็เงยหน้าขึ้นและยิ้มคุณพูดอะไร อีวอนชี้ไปที่นมบนพื้นด้วยใบหน้าที่เย่อหยิ่งฉันบอกให้เธอเลียนมาบนพื้นให้สะอาด เมเดลีนขมวดคิ้วอย่างสงสัยหลังจากได้ยินประโยคนั้น จากนั้นเธอก็ยิ้มออกมาเลียให้สะอาดเหรอยังไงแบบนี้เหรอคะ เมื่อคาเลนและอีวอนได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็คิดว่าเมเดลีนจะเลียพื้นพวกเขาจึงขยับเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูเมเดลีนทันใดนั้นเธอก็ขัดขาของอีวอน ทำให้อีวอนที่ไม่ได้ระวังตัวลื่นล้มลงกับพื้น เธอกรีดร้องเมื่อเห็นเศษแก้วบนพื้นอาก แม้จะพยายามหลบเศษแก้วแต่เศษแก้วพวกนั้นยังคงสามารถแทงเข้าที่ฝ่ามือของเธอได้นอกจากนี้ปากของเธอยังเต็มไปด้วยเลือด เมเดลีนยืนสง่าอยู่เหนืออีวอนและเหลือบตามองเธอเมื่อเธอเห็นอีวอนพยายามจะลุกขึ้นเมเดลีนก็พูดกดดันเธอ เป็นไงบ้างเธอได้ลองลิ้มรสดูหรือยังเป็นนมแพะหรือนมวัวล่ะ บทที่567อีวอนตกใจเมื่อได้ยินแบบนั้น คาเลนก็ตกใจกับสิ่งที่เธอเห็นเช่นกันเธอดึงสติตัวเองกลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งอีวอน เธอต้องการช่วยอีวอนแต่เมเดลีนกลับมาขวางเธอไว้เธอคำรามด้วยความโกรธนางเศษขยะไปให้พ้น เศษขยะเมเดลีนจ้องมองเธออย่างเย็นชา คาเลนตกใจเมื่อเธอเห็นสายตาที่เฉียบคมของเมเดลีนแววตาที่เหมือนกับตอนที่เมเดลีนเปิดเผยตัวตนของเธอเมเดลีนถ้าเธอ ทำไมคุณพยายามจะข่มขู่ฉันตอนเจเรมี่ไม่อยู่เหรอคุณคิดว่าฉันคือเมเดลีนคนเก่าที่ยอมให้คุณทำอะไรกับเธอก็ได้งั้นเหรอ อะไรกัน คาเลนเบิกตากว้างด้วยความตกใจจากนั้นเธอก็รู้สึกประหม่าเมื่อมองไปที่ใบหน้าของเมเดลีน เมเดลีนมองดูเธออย่างเย็นชาขณะหยิบมีดและส้อม จากนั้นเธอก็จิ้มไข่ยางมะตูมของคาเลนขึ้นมาก่อนจะดันจานไปไว้ข้างหน้าเธอ กินทิ้งกินขว้างมันไม่ดีนะคะแม่สามีที่รักของฉันคุณต้องกินมันให้หมดนะ คาเลนตกใจแต่เธอยังไม่คิดว่าเธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ใบหน้าของเธอเคร่งขรึมขึ้นแต่เธอกลับไม่กล้าที่จะทำตัวเย่อหยิ่ง เมเดลีนจ้องมองใบหน้าของคาเลนอย่างสนุกสนานคาเลนรู้สึกโมโหแต่เธอกลับไม่กล้าพูดอะไรออกมา จากนั้นเมเดลีนก็หันหน้าไปมองที่อีวอนซึ่งยังอยู่บนพื้นที่รักฉันขอถามเธออีกครั้งนะบนพื้นนั่นนมแพะหรือนมวัว อีวอนเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวเธอไม่รู้ว่าเพราะอะไรเมเดลีนที่อ่อนแอและเปราะบางจึงกลายเป็นคนที่เกรี้ยวกราดและข่มเหง ฉันถามเธอตอบฉันมาสินั่นนมแพะหรือนมวัวเมเดลีนถามคำถามของเธอทำให้อีวอนตัวสั่นไปด้วยความกลัว เธอพยักหน้าอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่หวาดกลัวใช่มันคือนมแพะ เมเดลีนขมวดคิ้วด้วยความอยากรู้โอ้จริงเหรอเธอได้ลิ้มรสมันหรือยังล่ะ ฉันลองแล้ว เมเดลีนพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีจังที่เธอชอบมันลุกขึ้นมากินข้าวเช้าได้แล้วทำความสะอาดด้วยหลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วเข้าใจไหม อีวอนพยักหน้าด้วยความกลัวหลังจากที่เธอเห็นรอยยิ้มมุมปากของเมเดลีนเข้าใจแล้วฉันจะทำความสะอาดทั้งหมดเอง ทานอาหารให้อร่อยล่ะเมเดลีนยิ้มและมองดูทั้งคู่ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเมื่อเมเดลีนหันหลังกลับไป อีวอนลุกขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆป้าคาเลนเธอ เกิดอะไรขึ้นกับเมเดลีนกันแน่ดวงตาของเธอน่ากลัวเหลือเกิน คาเลนมองไปที่แผ่นหลังของเมเดลีนด้วยความกลัวผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สูญเสียความทรงจำของเธอเหรอทำไมเธอถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ เธอต้องแสดงแน่นอนฉันไม่คิดว่าเธอจะสูญเสียความทรงจำไปจริงๆเธอคงกำลังวางแผนอะไรบางอย่างนั่นคือเหตุผลที่เธอแกล้งทำเป็นว่าสูญเสียความทรงจำไปอีวอนเดา นางสารเลวเธอไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของเจเรมี่แต่เธอยังร่วมมือกับเฟลิเป้เพื่อทำลายเจเรมี่อีกเจ้าเล่ห์อะไรอย่างนี้ ป้าคาเลนคะเราต้องบอกพี่เจเรมี่นะคะว่าเธอโกหก เจเรมี่หลงเสน่ห์นางสารเลวนั่นมากแล้วเขาจะเชื่อเราได้ยังไงคาเลนรู้สึกโกรธเคืองและคับแค้นฉันว่าเราต้องวางแผน อีวอนทำหน้าไม่พอใจก่อนที่เราจะวางแผนเราควรทำยังไงของพวกนี้ดีคะอีวอนชี้ไปที่โต๊ะซึ่งเลอะเทอะ เธอควรจะทำความสะอาดมันซะ เธอคิดว่าฉันจะกินมันหรือไง อีวอนแทบระเบิดด้วยความโกรธแต่เธอไม่กล้าขัดต่อความต้องการของคาเลนและที่สำคัญที่สุดเธอไม่กล้าที่จะต่อต้านเมเดลีน เมเดลีนเดินเข้าไปในสวนและพบผู้อาวุโสที่กำลังชมวิวอยู่ เธอมองไปที่ใบหน้าซึ่งเรียบเฉยของอาวุโสขณะที่จิตใจของเธอกำลังเลื่อนลอยเมื่อเธอกำลังจะเดินข้ามไปชายชุดดำสองก็คนเดินเข้ามาจากประตูหน้า ชายสองคนเดินตรงมาหาเธอคุณเอลลีนเจ้านายรอคุณกลับไปอยู่เขาเป็นห่วงคุณ เมเดลีนมองชายสองคนอย่างไม่ใส่ใจเจ้านาย คุณเฟลิเป้วิทแมนชายคนนั้นอธิบายด้วยรอยยิ้มคุณเอลลีนคุณต้องกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ถ้าคุณกลับไปกับเราเจ้านายจะบอกคุณทุกอย่างมันอันตรายเกินไปถ้าคุณยังอยู่ที่นี่กับเจเรมี่ วิทแมน หลังจากที่ชายคนนั้นพูดเมเดลีนก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันกลับมาและเห็นดวงตาเบิกกว้างของผู้อาวุโสเขามองเธอด้วยอารมณ์ราวกับบอกแก่เธอว่าอย่าตามสองคนนั้นไป บทที่568แต่เมเดลีนกลับเห็นด้วยตกลงฉันจะไปกับคุณ ผู้อาวุโสอารมณ์เสียมากกว่าเดิม เมเดลีนหันกลับมาและเดินไปหาเขาแววตาที่เฉียบคมของเธออ่อนลงฉันจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะคุณปู่ไม่ต้องกังวลฉันไม่ใช่เมเดลีนคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าเธอจะปลอบโยนแต่ผู้อาวุโสก็ยังคงทำเสียงประท้วงด้วยสุดกำลังของเขาเขาต้องการหยุดเมเดลีนไว้ แต่เมเดลีนยังคงไปกับคนพวกนั้น เฟลิเป้ชงชาดำที่เธอชอบรอเธออยู่ที่วิลล่าซึ่งเขาซื้อไว้ในเขตชานเมือง เมื่อเขาเห็นเมเดลีนเขาก็รินชาให้เธอด้วยท่าทีพิถีพิถันเขามักมอบรอยยิ้มที่อ่อนโยนให้เธอเสมอ แมดดี้นั่งลงและดื่มชาก่อนสิผมจะอธิบายให้คุณฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นเร็วๆนี้ เมเดลีนยิ้มไม่จำเป็นหรอกค่ะและฉันจะไม่ดื่มชาด้วย เฟลิเป้ตัวแข็งทื่อขณะที่ถือถ้วยเอาไว้ในมือจากนั้นเขาก็มองไปที่เธออย่างเย็นชา ในทางกลับกันเมเดลีนยืนสงบนิ่งอมยิ้มดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความมั่นใจฉันมาที่นี่เพราะต้องการคุยบางอย่างกับคุณ เฟลิเป้รู้สึกว่าการจ้องมองของเมเดลีนดูคุ้นเคยเขายกยิ้มมุมปากและพูดว่ามาสิ อีกด้านหนึ่งหลังจากที่เจเรมี่ส่งแจ็คสันไปโรงเรียนอนุบาลแล้วเขาก็ไปที่บริษัทตัวแทนที่เชื่อถือได้เพื่อที่จะจ้างคนรับใช้ หลังจากที่เขากลับถึงบ้านเขาก็พบว่าเมเดลีนได้จากไปแล้ว ผู้ที่อาวุโสนั่งอยู่บนรถเข็นในสวนคนเดียวดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธในขณะที่เขายังคงทำเสียงประท้วง เจเรมี่รีบไปหาคาเลนและอีวอนเพื่อถามพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทั้งสองบอกว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องใด ฮ่าฮ่า พวกเขาเห็นเพียงเมเดลีนออกไปพร้อมกับชายชุดดำสองคน เจเรมี่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ประตูหน้าและเห็นว่าเมเดลีนถูกคนของเฟลิเป้พาตัวไป ขณะที่เขากำลังจะออกไปตามหาเธอเธอก็กลับมาโดยสวัสดิภาพ เจเรมี่ดึงเธอเข้าไปกอดเขากอดเธอแน่นจนเธอแทบหายใจไม่ออกลินนี่ดีจังที่คุณกลับมา เขารู้สึกโล่งใจน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความประหม่า เฟลิเป้สั่งให้คนของเขามาพาคุณไปใช่ไหมเขาทำอะไรคุณหรือเปล่าทำไมเขาถึงปล่อยให้คุณกลับมา หลังจากปล่อยเธอออกจากอ้อมกอดเจเรมี่ก็ถามด้วยความเป็นห่วง เมเดลีนยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันไม่เป็นอะไรเฟลิเป้ไม่ได้ทำอะไรฉันเขาไม่ได้สร้างปัญหาให้ฉันด้วยค่ะฉันบอกว่าฉันต้องการกลับมาหาคุณเขาจึงขอให้คนของเขามาส่งฉัน เจเรมี่รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเฟลิเป้ไม่น่าใช่คนใจดีขนาดนี้แต่เขาก็ไม่ได้ถามเธอต่อ เมเดลีนเดินไปเข็นรถเข็นเมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสเองก็มีท่าทีสงบลงเช่นกัน อีวอนที่อยู่อีกด้านหนึ่งพึมพำด้วยความไม่พอใจป้าคาเลนค่ะผู้หญิงคนนี้แสดงเก่งมากเธอแสร้งทำเป็นดูอ่อนแอต่อหน้าพี่เจเรมี่แสร้งทำเป็นโง่เพื่อเอาเปรียบเขา หลังจากที่เธอพูดจบอีวอนก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่เธอ จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเมเดลีนมองมาที่เธอในขณะเดียวกันหัวใจของอีวอนก็เต้นแรงขึ้น เมเดลีนหูดีเหรออีวอนพูดเบามากเธอได้ยินมันไหม เมเดลีนได้ยินสิ่งที่อีวอนพูดแต่เธอกลับไม่ได้สนใจอีวอนมากนัก เธอเดินผ่านและพาผู้อาวุโสเข้าไปในห้องรับแขก ผู้อาวุโสเริ่มคร่ำครวญอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้โกรธเหมือนเมื่อก่อน เมเดลีนเข็นรถเข็นไปที่เตียงแล้วปิดประตู หลังจากที่เธอปิดประตูเธอหันกลับมามองผู้อาวุโสด้วยสายตาแปลกๆจากนั้นเธอก็เริ่มเดินเข้าไปหาเขาช้า ฮ่าฮ่า บทที่569เจเรมี่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขารู้ว่าเฟลิเป้จะไม่ยอมให้เมเดลีนกลับมาง่าย ฮ่าฮ่า เขากังวลว่าเมเดลีนอาจจะถูกคุกคามจากนั้นเขาก็ตามเมเดลีนเข้าไปในห้องของผู้อาวุโส เมื่อเขาเห็นประตูปิดอยู่เขารู้สึกลังเลก่อนที่จะเปิดประตูและเดินเข้าไปข้างใน หลังจากที่เขาเปิดประตูเข้าไปเขาเห็นเมเดลีนกำลังเตรียมที่นอนให้ผู้อาวุโสเมื่อเห็นเขาเธอก็ส่งยิ้มให้ เจเรมี่คุณมาพอดีเลยถึงเวลาที่คุณปู่จะต้องพักผ่อนแล้วค่ะคุณควรช่วยพาเขาเข้านอนทีนะคะ เจเรมี่ทำตามที่เธอสั่งเขาช่วยพยุงผู้อาวุโสขึ้นไปบนเตียงและห่มผ้าให้เขา คุณปู่พักผ่อนให้สบายนะครับลินนี่กับผมจะดูแลคุณปู่เองคุณปู่จะหายดีในไม่ช้าเจเรมี่ปลอบผู้อาวุโสด้วยท่าทีสุภาพใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ผู้อาวุโสไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกระพริบตาเพื่อตอบสนอง เจเรมี่จับมือเมเดลีนไว้และออกจากห้องไปพร้อมกันโดยไม่สนใจป้าและหลานสาวที่กำลังจ้องมองพวกเขาจากห้องนั่งเล่นเจเรมี่โอบเมเดลีนไว้และพาเธอออกไปเดินเล่นข้างนอก เมเดลีนขมวดคิ้วเจเรมี่ฉันอยากเข้าร่วมการแข่งขันออกแบบเครื่องประดับระดับนานาชาติของ GMA ที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้คุณก็รู้ว่าฉันเรียนการออกแบบเครื่องประดับมาฉันว่าจะลองใช้โอกาสนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เจเรมี่รู้สึกท้อแท้เล็กน้อยหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้ เธอลืมไปว่าเธอคือวิล่าควิน ดังนั้นเธอจึงลืมไปว่าเธอเป็นนักออกแบบเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ฉันอยากอยู่บ้านและออกแบบเครื่องประดับคร่าวๆสัก 2-3 วันด้วยวิธีนี้ฉันจะยังสามารถดูแลคุณปู่ได้ด้วยคุณจะสนับสนุนฉันใช่ไหมคะ เจเรมี่ส่งยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักให้เธอ จากนั้นเขาก็พยักหน้าแน่นอนผมจะสนับสนุนภรรยาของผมอย่างเต็มที่ตราบใดที่คุณมีความสุขไม่ว่าคุณจะต้องการทำอะไรผมจะคอยสนับสนุนคุณทุกอย่างและอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ขอบคุณนะคะเจเรมี่เมเดลินยิ้มลักยิ้มอันแสนหวานของเธอทำให้เขาไม่อาจละสายตาได้ ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนะเมเดลินฉันเองก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วยเหมือนกันอีวอนพูดขัดจังหวะ คาเลนตระหนักขึ้นได้และพูดว่าฉันลืมเรื่องนี้ไปเลยอีวอนเธอเรียนการออกแบบเครื่องประดับเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเธอสามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้กับเมเดลีนได้ ใช่ค่ะอีวอนยิ้มด้วยความตื่นเต้นคำพูดต่อมาของเธอทำให้เธอดูเป็นเด็กดีและเชื่อฟังเมเดลีนเธอมีประสบการณ์มากกว่าฉันถ้าวันนั้นมาถึงเธอช่วยอ่อนให้ฉันหน่อยได้ไหม เมเดลีนยิ้มตอบอย่างอ่อนโยนการแข่งขันต้องได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรมไม่ใช่เรื่องดีที่จะชนะอย่างไม่เป็นธรรมถ้าเธอไม่มีความสามารถเธอก็ควรออกจากการแข่งขันไปเธอคิดว่าไงล่ะอีวอน อีวอนแซงเป็นคนที่เชื่อฟังเพื่อเข้าใกล้เมเดลีนต่อหน้าเจเรมี่แต่เธอไม่คาดคิดว่าเมเดลีนจะพูดตอกหน้าเธอ มุมปากของเธอกระตุกด้วยความอับอายจากนั้นเธอได้ยินเจเรมี่พูดกับเมเดลีนว่าภรรยาของผมพูดถูกคนที่ชนะอย่างไม่ยุติธรรมไม่ใช่คู่แข่งของคุณเลย มาสิผมจะไปซื้ออุปกรณ์วาดรูปให้คุณ ค่ะ เมเดลีนยิ้มและพยักหน้าเธอเหลือบมองไปที่อีวอนซึ่งทำหน้านิ่วคิ้วขมวด อีวอนทำหน้าบึ้งใส่และกำหมัดแน่นหลังจากเมเดลีนหันหลังกลับไปเธอคิดว่าเธอเป็นใครเธอคิดว่าฉันต้องการให้เธอค่อนค่อยกับฉันเหรอเมเดลีนแล้วเราจะได้รู้กันว่าใครไม่ใช่คู่แข่งของใคร ถูกต้องคาเลนนั่งลงบนโซฟาอีวอนแสดงให้เธอเห็นว่าหลานมีดีอะไรและพิสูจน์ให้นางสารเลวนั่นเห็นว่าตระกูลเยลเมนไม่ได้อ่อนแอ ถ้าหลานเอาชนะเธอได้ชื่อเสียงในฐานะหัวหน้านักออกแบบของมิสแอลเลดี้ของเธอก็จะถูกทำลายเธอจะได้รู้สึกอับอาย คือไม่ใช่แค่อับอายแต่ชื่อเสียงของเธอจะต้องถูกทำลายบนเวทีการแข่งขันด้วยถ้าทำไม่ได้ฉันจะยอมจูบเท้าเธอเลย อีวอนสาบานอย่างมั่นใจ จากนั้นเธอก็หยิบเอาผลงานที่เธอลอกเลียนแบบออกมาอย่างภาคภูมิใจและผลงานชิ้นนี้ก็เคยได้รับรางวัลเมื่อตอนที่เธออยู่ในมหาวิทยาลัยปีแรก เธอใช้ผลงานนี้เพื่อเข้าชิงการแข่งขันรอบคัดเลือก เมเดลีนเข้าร่วมการแข่งขันไม่นานหลังจากนั้น หลังจากผลการแข่งขันรอบคัดเลือกออกมาไม่นานเมเดลีนและอีวอนก็ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ อีวอนโบกบัตรเชิญเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อหน้าคาเลนอย่างโอ้อวดเธอยังเน้นย้ำว่าอันดับของเธออยู่เหนือเมเดลีนเมื่อตอนที่พวกเขาแข่งขันกันในรอบคัดเลือก บทที่570คาเลนรู้สึกภูมิใจกับแฟ้มสะสมผลงานเล่มนี้เธอรู้สึกว่าเธอสามารถบดขยี้วิญญาณของเมเดลีนได้ด้วยสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามเมเดลีนกลับไม่ได้ใส่ใจเธอนั่งร่างรูปภาพของเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า กิจวัตรประจำวันของเธอค่อนข้างเรียบง่าย เธอจะวาดรูปในตอนเช้าและดูแลผู้อาวุโส ส่วนในตอนกลางคืนเธอมักจะใช้เวลาอยู่กับแจ็คสัน เธอจะอ่านหนังสือให้เด็กน้อยฟังและสอนให้เขาหัดอ่านบางครั้งพวกเขาก็ทำงานศิลปะและงานฝีมือด้วยกันพวกเขาใช้เวลาด้วยกัน เจเรมี่ไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วแม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้เฟลิเป้จะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรแต่เขารู้ว่าเฟลิเป้กำลังวางแผนชั่วร้ายอยู่ เขาสัญญาว่าต่อให้เขาสูญเสียบริษัทวิทแมนไปเขาก็จะไปเอามันคืนมาอย่างแน่นอนนี่ไม่ใช่เรื่องตลกและเขาได้เริ่มดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว นอกจากนี้เขารู้ว่าเฟลิเป้ยังคงสนใจเมเดลีนอยู่ถ้าเขาต้องการรักษาความรักไว้ในชีวิตของเขาเขาก็ต้องนำหน้าเฟลิเป้ไปให้ได้หนึ่งก้าว ไม่กี่วันต่อมาวันที่จัดแข่งขันก็ได้รับการยืนยัน หลังจากรอบรองชนะเลิศอีวอนก็เริ่มมีปัญหา ผลการเรียนของเธอแย่มากเพราะเธอมักจะไปเที่ยวกับพวกผู้ชายเธอไม่สนใจงานที่โรงเรียนของเธอเธอเข้านอนตอนเช้าและออกเที่ยวบาร์ในตอนกลางคืนเธอไม่ใช่นักเรียนที่มีระเบียบวินัยเลยและใช้ชีวิตเตร็ดเตร่ไปเรื่อย เธอคัดลอกแบบและดัดแปลงผลงานในการแข่งขันรอบคัดเลือกรวมถึงรอบรองชนะเลิศทำให้ตอนนี้เธอไม่มีผลงานอะไรที่จะนำเสนอ เธอรู้สึกกระวนกระวายใจในรอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึง ตอนนั้นเธอพูดสาบานด้วยความมั่นใจถ้าเธอแพ้เธอจะต้องอับอาย เธอต้องการชื่อเสียงและประสบความสำเร็จแล้วเธอจะปล่อยให้ตัวเองอับอายได้อย่างไร อีวอนตื่นขึ้นมาในวันหยุดสุดสัปดาห์เธอเห็นเมเดลีนเล่นกับแจ็คสันอยู่ในสวน แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเธอคือแบบร่างบนขาตั้งที่วางอยู่ในสวน เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะอธิบายรูปร่างนั้นอย่างไรแต่เธอรู้ดีว่าเมเดลีนจะสามารถเอาชนะเธอได้อย่างแน่นอน อีวอนเริ่มวางแผนในหัวของเธอ ถ้าเธอขโมยแบบของเมเดลีนไปส่งก่อนเธอก็อาจจะชนะเมเดลีนได้ ด้วยวิธีนี้เธอยังสามารถใส่ร้ายเมเดลีนว่าลอกเลียนแบบเธอได้ ถ้าเธอส่งผลงานนี้ก่อนเมเดลีนผลงานของเมเดลีนก็คงเป็นได้แค่งานออกแบบที่ลอกเลียนแบบของเธอ เมื่ออีวอนคิดถึงแผนการนี้เธอก็ยิ่งคิดว่านี่คือหนทางรอดที่ดีที่สุดของเธอ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปร่างผลงานทันใดนั้นแจ็คสันก็วิ่งมาทางเธอ เธอวางโทรศัพท์แล้วเดินไปที่ประตูราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะเดียวกันคาเลนก็เดินเข้ามาพร้อมกับวินตันที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ คุณป้าคาเลนคุณพาคุณลุงวินตันมาแล้วอีวอนยิ้มและทักทาย แจ็คสันวิ่งไปหาเมเดลีนและกระตุกชายกระโปรงของเธอแม่ครับเรายังเล่นได้อยู่ไหม เมเดลีนลูบผมของเขาอย่างอ่อนโยนและยิ้มคุณปู่กลับมาแล้วไปทักทายกัน แจ็คสันเชื่อฟังเมเดลีนและวิ่งไปข้างหน้าวินตันเขาเรียกอย่างไพเราะว่าคุณปู่ครับ วินตันรู้สึกมีความสุขแต่เขาไม่พอใจเมื่อเห็นเมเดลีน หลังจากที่รู้ว่าอาการอัมพาตของผู้อาวุโสเกี่ยวข้องกับเมเดลีนวินตันก็เริ่มมีอคติต่อเมเดลีนนอกจากนี้คาเลนยังเล่ารายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมระหว่างทางกลับบ้านซึ่งทำให้เขาเกลียดเมเดลีนมากขึ้นไปอีก เมเดลีนเดินไปหาเขาและเรียกวินตันว่าคุณพ่อคะ วินตันมองเธออย่างเย็นชาแล้วพูดว่ามากับฉันฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกเธอ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ